สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อกันในช่วงนี้กำลังเดินทางครับพี่น้องครับ
เออเออ เออเลิศเลิศเลิศ
ใกล้สิฮอดบ้านงานแล้วเลยอยู่บ้านอีกสองกิโลครับพี่น้อง
เออเลิศ
ทางดัน
ได้แน่ถ้า
เอ่อตอนนี้กำลังเดินทางไป
ได้แน่ถ้าเจ้าทำตาม พี่เอ
ทีมงานเฮาบ่หน่อยครับพี่น้องครับคุณหน่วยตาเป็นหาบอาลำโศก
นะ
ลำโศกถึงสิฮอดบ้านน่ะ
บออีแก้มเราไปกินแล้ว
เขาตัดบทเลยวะ
โซขึ้นมัน จะแล้วยังหูจักว่าน้ำตากูจะลงหอดแก้มเนาะหอดเฉียวบองพอดี
มันก็สิลงมาหั่นล่ะ
บ่ล่ะหันจะเข่าหูดังเป็นสันนี่เนาะ น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดหูดัง
โอ้ยบ่ฟังเว้ยอัน
ว่าโพด
แค่ว่าก็สิคือกว่า มันสิคล่องกว่ากัน
สวัสดี สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน
อุปาเถอะ
ไล่สดถึงคนมันเป็นพัน
อืออือ
คอมเมนต์ว่าสั่น
โอ้ท่านนี่เขาเจ้า เกี่ยวเข่า
เออเขาก็เกี่ยวดอกปลูกแล้วเขาก็เกี่ยวเลยเขาเนี่ยปลูกแล้วถมดินคือจัง
สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้สิแล้ว แต่ก่อนพ่อพญาเคยมาเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดคลองน้ำอยู่ชนคลองน้ำชลประทานอยู่บ้านโพนงามครับพี่น้อง
อีก อีกกี่กิโลถึงงานครับ
ไปบ้านไหนก็เคยไปเฮ็ดบ้านนั่นเนาะ
แม่น
ที่งานมีข้าวปุ้นโอ้โห
เอ อ
มันก็กินเบิดแล้วมัน
หิวข้าวผู้ใดก็ได้ซื้อสินมาขอจากน้อยแล้วขออยากซอยจุ
เออ ว่าเว้าคือหูเว้ย
เอาอีหลี ข่อยใจเอาดอกอาซีดผมมีรถไปซื้อ มองเลมองเลมองเลยามองมองเลมองเลมองเลยา
นี่แล้วกลายมานี่แล้วมาเฮ็ดงานกันนะ
ไม่ยังก่อน
กลายขึ้น
บ้านไหนก็ไปเฮ็ดบ้านนั่นเบิดเนาะ
ง่ายไปทางนั้น บ้านโพนงาม
บัดมาเราบ่ถือ
ที่สิบเก้า
ไม่เฮ็ดคลองชลประทานบ้านโพนงาม
โอ้
อืม
โอนผ่านบัญชีแม่อสมหรือบัญชีอะไร
มาเลย
เดี๋ยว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 พี่บัญชีบอส ไม่ไม่หรือจะฝากหนูซื้อก็ได้ ฝากฝาก ฝากวัน
จอเบิร์ดฝากฝาก
ห้าสามหนึ่งสองหกสองเก้าสามเก้า
อีกเสียงครับบ้านฮักไดมอนด์
เบิ่ง วิวตามทางน้ำพร้อมครับพี่น้องครับเบิ่งวิวทิวทัศน์ชมวิวทิวทัศน์ตามทางไปนำ
บอบอกเลยครับ จ้าลูกอยู่จ้าเมื่อเรียกยังหาวิธีอยู่นี่เป็นจังใด
นี่แหละบ้านงานอยู่ทางหน้านี่แหละครับพี่น้องนี่โน่นๆนี่แหละนี่คือบ้านบ้านธนบุรี
เมียนลูกกี่ต้นเออ อยากให้คอมอยากให้คนคอมเมนต์ว่าตลกเล่นไม่ฮา
เออเออ
อยากให้มาเล่นดู
เออ
เล่นยากเด้อถ้าเต้นยางนี่จะท้อเออก็ยังเต้นได้อยู่
เออ
ตลกนี่เฮ็ดให้คนหัวนี่ยากว่าอีหลี
นี่คือบ้านธนบุรีครับพี่น้องครับฮอดแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่คือบ้านธนบุรี
นี่อ่ะ
วัด
นี่อ่ะ
ก็สิมีวัดเดียวเลยตัวอยู่ข้างหนทางนี่นะ
ไม่แล้ว จะสิจื้อมึงหอดอีหลีว่าบัด
เออ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ใจซุ่มๆใส่สองฟีดไว้
เออ
ข้อระย่อ
เออ
เราเรียนบ้านพักกันมาที่ทำจริง
พามาถือบ่ได้ก็ว่ามาพามาบ่ถือเด้อ
เออ
โอ้ย
มาถึงปานใดก็ว่าจะมาเฮ็ดงานพอมาทอดแล้ว
เอาก็เคยมาเฮ็ดงานอยู่ทางนี้ มาเฮ็ดของชลประทานแหม
อื
เออตะกี้
ม
ตั้งแต่บ่ทันมานำ
หนูก็ไม่งานอยู่นี่ล่ะหนูได้ผัวสามคนผมก็มาใส่
อุปา
นี่
ท
ปาก
นี่ฮอดงานแล้วครับพี่น้องครับ
แม่มันว่าสิมาหาอยู่สี่คน
อืม
ไปเมื่อคืนนี่เมื่อคืนมีผู้บามาหลงไหลข่อยสองคน
โอ้
บักหนึ่งหลงเขาป้าว่าประเทศใดบักหนึ่งไหลตาย
<laughs> ยังก็ลงไหลไปดิ
เมื่อมีผู้บามาหลงไหลข่อยสองคน
เออ
บักหนึ่งหลงเขาป้า
เออ
ออกประเทศใดได้อยู่
เออ
บักหนึ่งไหลตาย
โอ้
เจ้าอยากหลงไหลข่อยว่าพอ
บ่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 
ไปถึงหน้าวัดของพ่อพญาลงไปเคลียร์พื้นที่ไป
เออ
นี่มีวัดเดียวแล้วบ้านนี่
นั่นละเจ้าลงไป
ติดถนนเลย
นั่นบักไงเสียมาว่า
ที่เปิดประตูให้เด้อ
นี่
แต่เดี๋ยว
เออ
ให้ไปเคลียร์พื้นที่เห็นบ่
ตุนเนาะ
เออไปเคลียร์พื้นที่ว่าจอดตรงใด
มีมี
เคลียร์พื้นที่หน่อย
มีไม้กวาดบ่
ฮะ
อสมมา
มีไม้กวาดบ่
บ่บ่เอาลงว่าลงบ่แม่นว่าได้ว่าอีหลีเด้
อ๋อ รู้แล้ววัดบ้านนี้
เต้เฮาได้มาเทื่อนึงแล้ว
ข่อยเคยมาเมืองครับขุน
เอาเฮามาได้ดีดีนี่
เขากับมาเรียน
ไปไปลงไปไปเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเด้อ
ถึงแล้วครับพี่น้องครับ เลี้ยวเขาได้บ่น้อเนาะ ยกออกก่อนเด้อครับรถใส่ทางโค้ง
ไปเลี้ยวอะไรวะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวสุดวัดในวัดในวัดเขาว่าได้อยู่แล้วตรงไป ตรงไปเลย เออฟาดฟาดฟาดไปจอดข้างหลังวัดเลย
เขาบ่ได้เห็นบ่ค่าสายไฟบ่
ในวัดเขาว่าได้มันเสีย
โอ้ โอ้ไปจอดข้างๆ
สิบยางไปบ้างก็ได้สิบ มาพร้อมกันมาตั้งทีครับมัน
เอาเข้าบ่ได้ดอกเนาะโอ้ย
ไปจอดข้างไปจอดข้าง
บ่ได้ดอกเนาะ
บอบอครับเพิ่นบ่ให้จอด
ไปจอดข้าง
ที่ก็จะได้ไปจอด
เออไปไปไปตูพาไปเลย
มันมีซอยเดียวจริง ซอย
วัดเดินเอือดอยู่มันตากเขา
นี่เออดี
นี่ ไป ฮอดแล้วครับวัด สุวรรณนิครี ปางสารอานเมือง โอ้ยพื้นที่แคบอีกแล้วพี่น้อง เออใครอยู่แต่ว่ามีทางเขา พูนไปจอดอยู่พุ่น <coughs> โอ้บ้านวัดกระทัดรัดดีพี่น้อง โบสถ์กระทัดรัดงามดี นี่คือพื้นที่ เราจะเปิดทำการแสดงกัน นี่คือบ้านธนบุรีครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมมาให้กำลังใจ นะครับ บ้านธนบุรี โอ้ยหมอลำก็สินั่งอยู่ในศาลานี่แหละ วัน นั่งไกลประป่าน้ำล้นจากจากนะโอ้ย
บอกไปอย่างที่บอกฟังลูกฟังหลาน
นี่ว่าพ่อสินั่งนี่ตรงนี้ <coughs> พอบ่จะนั่งไก่รถบัสก็ยังว่ามันขนของ
ไอ้ ไอ้ น้ำมันหัวบอก
บ่หัวครับขันบ่หล่น
เออนั่นแหละมันหล่นแล้วมื้อว่ามื้อคืนมื้อคืนก็หล่นกันถังถังนี่
นั่นล่ะ
บ่บ่หล่นถังนี่
บ่รถทางมันบอก
ที่บ่เคยหล่นบ่
โอเค
โอ้โอเคโอเคโอเค
บัวมันขึ้นก่อนเจอมาแล้วไหม
เออ ใจวีจะว่าพอดีก็จะมาปิดพอดี
ขึ้นนี่ล้น
ยกเว้นระบบไฟมีปัญหาลิมิตว่าตัดอีหยังไว้กัน
เออ
ล้น
จะต้องทำใจเพราะว่านั่นนะก็ดี
เพราะว่ากลางคืนไฟบ่ขึ้นนี่
เพราะว่าทางนั้น
บันไดมันเป็น ตกตกไฟบ่ขึ้น
มันมันเคยหล่นบอ
มีค่ะลิมิตมันห่าง
อืม
แต่ตอนนี้คือพอสามมือนี่ผมเป็นยังมันบอก
บ่บ่
โอเค ถ้ามันต้องห้างต่อๆกัน
ยกเว้นมันจะเป็นไปแรกนี่
เอา
มันบ่เป็นล่ะเธอก็เปลี่ยนใหม่อยู่เปลี่ยนลิมิตใหม่อยู่
บอกเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนตัดใหม่อยู่
พอยังมาแรงยังมาแรงคือคือเจ้าหยุดใส่น้ำนะมันสิหล่นพอหล่นแล้วมัน
มันไม่ยุดใส่น้ำดอก
บ่บ่บ่มันตัดเองมัน
ตัดเองบ่
มันบ่มีน้ำสิใส่แล้ว
เออหันหันแล้วมีระบบตัดมันใครอยู่
โอ้ยน้ำมันแรงใส่หลายพี่ยังนี่
อืม
พอสามทุ่มเลยใส่ว่าเกือบผม
เอากลางคืนไหม
แล้วมันแรงมามันอาบน้ำอาบน้ำ
นี่คือ เดินสนาม วัดครับพี่น้องครับ วัดบ้านธนบุรีที่เราจะเปิดทำการแสดงครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เมื่อ เมื่อแรกนี่สอดมาสอดแจ้งน้ำกันครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย พอลงมาเป็นไอซ้ำ
กลางไงก็ได้ไม่ให้เกะกะคน
นั่นนั่นนั่นพ่อนั่งอยู่ข้างท่อ
ก็จะบอกว่ามีน้ำใส่เด้อ
เออ
นี่
บอกว่าพ่อนั่งอยู่เด้อ
ก็จะบอกว่ามีสายยางแถวนี้เด้อของอุตสาห์ลากเสื่องไว้
ได้ยัง
นะ มีอาบเจ้าของอยู่แล้ว
โอ้ยอาบได้
อุตส่าห์เสื่องไว้เจ้าก็จะบอกเขาด้วยว่ามีอดีตสายยางแถวนี้
อามเขาไปใส่ในห้องกันละ
บอกว่าคือดึงออกมาข้างนอกนะแต่ว่า
อุ้ยส่งผู้ใด
หมดดำมา
หมอลำก็สินั่งอยู่ในศาลานี่เนาะ
ถ้าผมคนบังคับไปนั่งศาลาไปเลย
พอเขาอันกลาง
ใครที่จะกางเต็นท์แล้วกางไม่ถูกที่เขาให้นั่งพักศาลาหมดเลย ถ้าจะกางก็กางห้าม
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพี่น้องพรมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจมือแรงพี่น้องครับ ไปแล้วครับพอคลิปหน้าครับ